ทางด้านเทศบาลตำบลท่าหลวงนะคะได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าหลวงค่ะจัดการแข่งขันจักรยานยนต์พ่วงข้างเนื่องในประเพณีลอยกระทงวัดท่าหลวงบนค่ะ วันนี้ที่ตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามเทศบาลตำบลท่าหลวงนำโดยนายอนุชาดอกไม้นายกเทศมนตรีตำบลท่าหลวงร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าหลวงจัดการแข่งขันจักรยานยนต์พ่วงข้างซึ่งการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์พ่วงข้างครั้งนี้ จัดขึ้นเนื่องในประเพณีลอยกระทงวัดท่าหลวงบนโดยเป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบลท่าหลวงกับชุมชนในตำบลท่าหลวงทั้ง 8 หมู่บ้านมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความรื่นเริงและความสามัคคีกันในชุมชน โดยการแข่งขันรถจักรยานยนต์พ่วงข้างในวันนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือประเภททีมทีมละ 3 คนและประเภทเดี่ยวโดยบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานซึ่งนอกจากนี้แล้วในช่วงค่ำของวันนี้ที่วัดท่าหลวงบนก็จะมีการจัดประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและในวันที่ 6 พฤศจิกายนก็จะมีการจัดประเพณีลอยกระทงอีกด้วยค่ะ